อุทกภัย ภัยจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงที่จะไม่ให้เกิดขึ้นได้ ซึ่งล้วนส่งผลกระทบต่อชีวิต ทรัพย์สิน และกระจายความเสียหายออกไปเป็นวงกว้าง และแม้เราไม่อาจหลีกเลี่ยงภัยธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นได้ แต่เราสามารถหาวิธีลดความรุนแรง และบรรเทาผลกระทบ และความสูญเสียที่จะเกิดได้
พายุฤดูร้อนมาแรง ระวังความเสียหายที่เกิด
เตรียมความพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ด้วยสติและหัวใจที่เข้มแข็ง พัฒนาความรู้ ติดตามข่าวสาร ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันสาธารณภัยอย่างเคร่งครัด และแม้ในยามคับขัน จงมั่นใจได้ว่าทุกความช่วยเหลือจะถูกส่งตรงอย่างทันท่วงที เราพร้อมเคียงข้าง และจะพาประชาชนผ่านพ้นสถานการณ์ที่ยากลำบากไปให้ได้ เพราะไม่มีความทุกข์ร้อนใดของพี่น้องชาวไทยที่เราเข้าไปไม่ถึง